สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง IngfahLadyCrypto นะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะเอาส่วนของ Indicator นะคะที่ชื่อ Smart MCDX นะคะเป็นเครื่องมือติดตามวาฬนะคะหรือติดตามนักลงทุนรายใหญ่นะคะเราจะใช้อาวุธใน TradingView นะคะเป็น Indicator ที่ชื่อ Smart MCDX นะคะเพื่อการหลุดดอยและก็เป็นการ track นะคะเป็นการติดตามวาฬนักลงทุนรายใหญ่ในการเข้าซื้อของแต่ละเหรียญนะคะหลายคนคงงงนะคะว่าเครื่องมือเนี้ยทำไมมันมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองนะคะเหมือนสัญญาณไฟจราจรเลยนะคะซึ่งในคลิปวันนี้ IngfahLadyCrypto จะบอกวิธีนะคะในการ add indicator นะคะตัวนี้ใน TradingView แล้วก็อธิบายนะคะวิธีการดูสัญญาณนะคะในการเข้าซื้อแล้วก็สัญญาณในการออกของตัว indicator ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การเปิดใช้งานเครื่องมือนี้กันก่อนนะคะขั้นตอนแรกนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ tradingview.com นะคะเพื่อนๆต้องมีการสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กดตามลูกศรซ้ายมือนะคะที่ตัว F นะคะก็จะขึ้นหน้าจอด้านขวามือมาเป็นหน้าต่างนะคะตรงที่เป็นรูปแว่นขยายนะพิมพ์คำว่า Smart MCDX นะคะมันก็จะขึ้นมาตามลูกศร เท่านี้เราก็จะได้กราฟออกมาหน้าตาแบบนี้ โดยกราฟที่เอามานำเสนอในวันนี้นะคะเป็นกรณีศึกษาเครื่องมือนี้นะคะไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการซื้อขายเหรียญนี้แต่อย่างใดนะ มาดูวิธีการใช้งานจริงนะคะจากเหรียญ XLM นะคะระดับ Day Indicator ก็คือ MCDX Smart Money นะคะบ่งบอกว่าตอนนี้หุ้นอยู่ในมือของใคร สีแดงคือรายใหญ่ Banker นะคะซื้อแบบเยอะๆนะคะซื้อตูมเดียวหรือเราที่เรียกกันว่าวาฬนะคะ สีเหลืองคือรายย่อย Hot Money ซื้อขำๆไม่กี่หุ้นหรือแนวเล่นสั้นเก็งกำไร สีเขียวคือกลุ่มติดดอยที่ถือขาดทุนในหุ้นนั้นอยู่ Retailer นั่นเองโดยปกตินะคะเหรียญจะขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีรายใหญ่เข้ามาเนาะเพื่อซื้อหรือดันราคาขึ้นไปตัวอย่างที่วงกลมไว้สีแดงนะคะก็คือเป็นช่วงที่ไม่มีสีแดงเลยแสดงว่าไม่มีรายใหญ่เข้ามาซื้อเลยราคาเนี่ยจะอยู่ในจุดต่ำเตี้ยมากนะคะต่อมาวงกลมสีเขียวนะคะจะมีเริ่มมีสีแดงเข้ามาเรื่อยๆแสดงถึงรายใหญ่เริ่มเข้ามาเก็บเหรียญเหรียญนี้แล้ว จะมีการเพิ่มสีแดงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งกราฟสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะมาถึงวงกลมสีแดงนะคะ ก็จะอ่อนกำลังลง ราคาก็จะค่อยๆร่วงลงจนมีสีเขียวปรากฏขึ้น ก็คือคนติดดอย อีกนัยหนึ่งนะคะ หากดูที่ MACD ลูกศรสีแดง ก็จะพบว่ามีการเกิด Golden Cross แสดงถึงเหรียญเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะคะ ในวงกลมสีแดงนะ และเกิด Golden Cross ลูกศรสีเขียวในวงกลมสีเขียวต่อมานะคะ อันนี้ก็จะแสดงถึงเหรียญเปลี่ยนเป็นขาลงนั่นเอง สรุปอีกครั้ง ถ้ามีสีแดงเต็มไปหมดเนี่ยไม่ควรซื้อเพิ่มแต่ควรทยอยขาย ถ้าไม่มีสีแดงเลยนะคะ เป็นจังหวะที่น่าเข้าซื้อสะสมนะคะ ไม่ควรขาย แต่ว่าก็ต้องดูพื้นฐานของเหรียญเหรียญนั้นด้วยเนาะ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะไม่มีสีแดงเข้ามาอีกเลยก็ได้ จบลงไปแล้วนะในส่วนของคลิปที่นำเสนอ ตัว indicator นะคะที่ติดตามวาฬนะคะการเข้าซื้อการเข้าช้อนของวาฬนะที่ชื่อ Smart MCDX นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นข้อควรระวังนะคะว่าไม่มี indicator ตัวไหนที่ทำงานได้ 100% นะคะ ตรงนี้อยากจะฝากไว้กับมือใหม่แล้วก็นักลงทุนนะคะ แน่นอนว่าในการที่จะเข้าซื้อหรือการ พิจารณาตัดสินใจในการเลือกซื้อนะคะของคริปโตนะคะ เพื่อนๆก็ต้องดูในส่วนของ indicator ด้วยนะคะ ดูประกอบกันหลายๆส่วนเนาะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีตัวไหนที่มัน 100% แต่มันสามารถใช้งานได้ดีนะคะ ประกอบการตัดสินใจและเป็นข้อมูลให้เราลงทุนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อย่างนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับ คลิปต่อไปของ IngfahLadyCrypto จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการติดตามในเนื้อหาสาระที่เอามานำเสนอกันนะคะ ซึ่งวันนี้ตลาดคริปโตก็ค่อนข้างทรงๆ ยังไงก็เทรดกันอย่างระมัดระวังนะคะ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวย แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ